นี้นะคะ ที่เขาทำหนังสืออุทิศขึ้นมาในภายหลังนะคะในตอนหลังหลังจากสู้คดีความกันเพิ่งเห็นหนังสืออุทิศนะคะบอกว่า Wiriya และนายเฉลิมได้อุทิศที่ดินหนึ่งเมตรยี่สิบห้าค่ะถ้าหนึ่งเมตรยี่สิบห้าก็จากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะคะหนึ่งเมตรยี่สิบห้าความกว้างแต่ความยาวนะคะความยาวตั้งแต่เนี้ยไปถึงตรงนู้นสี่สิบเมตรตามในหนังสืออุทิศที่เขาทำขึ้นมาแต่ข้างหลังเนี่ยเป็นของ Wiriya ทั้งหมดที่เขาลุกล้ำนะคะแต่เขารื้อทุบทิ้งทั้งหมดค่ะทั้งๆที่ศาลบอกว่าถ้าจำเป็นต้องเปิดก็คือให้เขาเปิดแค่หน้าหลัง แค่ตรงนี้แต่เขารื้อทุบทั้งหมดค่ะรั้วด้านข้างเขาก็ทุบทั้งหมดเลยนะคะแล้วนี่ดูนะคะ ในหนังสือสัญญาจ้างที่ในหนังสือสัญญาจ้างที่เขาทำขึ้นมานะคะหนังสือสัญญาจ้างที่เขาทำขึ้นมา บอกว่า นี่นะคะสี่สิบ สี่สิบเมตรแค่ตรงนี้ค่ะสี่สิบเมตรแล้วในหนังสือสัญญาจ้างที่เขาเอามาให้ดูเพิ่งดูหลังจากที่สู้กันชั้นศาลนะคะไม่เคยเห็นเอกสารมาก่อนเพราะไม่รู้ว่าโครงการนี้เป็นมาไงพอสู้กันชั้นศาลศาลก็ส่งเอกสารนี้มาให้ดูว่าเขาสัญญาจ้างคือ สี่ สองเมตรห้าสิบนะคะถนนเส้นนี้สัญญาจ้างคือสองเมตรห้าสิบนะคะแต่ว่า มีไหล่ถนนลูกรังข้างละห้าสิบเซนอันนี้ไหล่ถนนก็ไม่มีนะคะแล้วถนนน่ะสองเมตรห้าสิบแต่ลุกล้ำที่ดินของเพื่อนบ้านไป กับของชาวบ้านไปสองเมตรเจ็ดสิบห้าแล้วความยาวเก้าสิบกว่าเมตรเนี่ยค่ะ เก้าสิบกว่าเมตรเนี่ยแล้วความชอบธรรมมันอยู่ตรงไหนเจ้าหน้าที่ทำผิด แล้วไม่รู้โครงการเข้ามายังไง แล้วดูนะคะเนี่ยแล้วเขามาลื้อออกทั้งหมดเนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วจะทำไงคะ แล้วดูนะคะให้มาดูเส้นที่ว่าที่บอกว่า Wiriya ได้อุทิศที่ดินนะคะ ที่ Wiriya บอกว่าได้อุทิศที่ดิน ด้านนี้นะคะ มาเดินดูค่ะนี่นี่คือทางเข้าออกที่ Wiriya ทำทางเข้าบ้านนะคะนี่ของ Wiriya ค่ะ บ้านของ Wiriya แล้วมาดูนี่เลยค่ะ มาดูในส่วนนี้นะคะเนี่ยเขาลื้อออกทั้งหมดเลยค่ะ ฝั่งเนี้ยเราก็ให้ที่ดินมาตรวจสอบแล้วนะคะเป็นเขตของเราดูนะคะเขาทุบทิ้งเจ้าหน้าที่รัฐและเจ้าหน้าที่อบตนำคนงานมาทั้งหมด และก็ของคู่กรณีด้วยช่วยกันรื้อ ทุบทั้งหมดเลยค่ะเนี่ยแล้วเรารักษาสิทธิ์ในส่วนของเรานะคะ เม็ดยี่ห้าเราก็เปิดให้คุณตามที่ศาลบอกตามที่คุณทำหนังสือแล้วในส่วนของเราอ่ะมันก็ยังเป็นของเราอยู่แต่คุณกลับมาลุกล้ำ ทุบกำแพงแล้วก็รื้อออกทั้งหมดค่ะนี่นะคะให้มาดูส่วนนี้เลยค่ะ นี่นะคะ คือ ด้านนี้ที่ทำทางที่อุทิศทำทางไปวัดค่ะวัดบ้านบุ่งยาง นี่นะคะถนนเส้นนี้นะคะที่ว่าได้อุทิศแล้วมาดูตรงนี้ค่ะ ที่บอกว่าอุทิศนะคะ นี่ที่ดินด้านนี้คือด้านทิศตะวันตกนะคะที่ดินมุมนี้ด้านทิศตะวันตกและที่ดินด้านทิศตะวันออก นี่ด้านทิศตะวันออกค่ะ ให้ดูไปทางด้านทิศตะวันออกสิคะเนี่ยมุมเนี้ยเป็นที่ดินด้านทิศตะวันออก แล้วที่ดินของ Wiriya กับนายเฉลิมนี่นะคะ ติดทางสาธารณะแล้ว ไม่จำเป็นต้องทำทางเส้นนั้นเข้ามา เพราะมันเป็นทางตัน ใช้แค่ครอบครัวเดียวคนคนเดียว เอางบหลวงมาทำนะคะ ติดกระดุมผิดเม็ด แล้วให้เจ้าของที่ดินจำนนจำยอม ทั้งทางที่ว่าเจ้าของที่ดินอ่ะ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย ทางก็มีเข้าบ้านส่วนตัว เออทำทางเอง แล้วคุณน่ะ ติดกระดุมผิดเม็ดแล้วจะมาให้เจ้าของที่ดินน่ะ จำนนจำยอม ทั้งทางที่ความเป็นจริงคุณไม่มาตรวจสอบข้อเท็จจริง ให้ได้ชัดเจนก่อนว่าเป็นมาอย่างไร นี่นะคะ อยากให้กระทรวงยุติธรรมมาตรวจสอบดูให้ด้วยนะคะ ว่าความเป็นมาของถนนเส้นนี้ยังไง โอเคค่ะ